นั่นแหละแล้วก็ฝังหัวไว้
อะไรวะโดนยิงเน็ตวะ
ขออีกทีได้ไหม ผมขออีกทีได้ไหมขอเป็นบุญตาหน่อย อ่ะ ขอเป็นบุญตาหน่อย
แต่เหตุการณ์จริง ต่อค่ะ
ให้หยุดนะ
ค่ะ เนี่ยมันจะกิ้ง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 ความตกใจหยุด
เฮ้ย
นั่นแหละแล้วก็ฝังหัวไว้
ขออีกทีได้ไหม ผมขออีกทีได้ไหมขอเป็นบุญตาหน่อย อ่ะ ขอเป็นบุญตาหน่อย
แต่เหตุการณ์จริงกระดานลาดไง
อ่ะ อ่ะ
ที่มันมี
เฮ้ยเวลขึ้นไวยัง เฮ้ยจะตายแทนเนี่ยฮะ เลเวลสิบ versus เลเวลห้า โอ้โหแรงจริงๆ
โอ้โห
อันตีตัวนี้คืออะไร
เอาพวกครับ
ใครตีเลนกลางแตกวะ
W
<laughs> เฮ้ยรอดได้ยังไง เฮ้ยเลนกลางจะแตกแล้วไปตีเลนกลาง เลนกลางจะแตกแล้ว ทำไมมันอัพเลเวลไวจังอะ ตีคลิปสองสามตัวก็เลเวลหกแล้ว
เอา เอเค
เอ เอฟ เค เอ้ยเรนโบว์ชนะเนี่ย แตก เรียบร้อย วิธีการเล่นวลาดิเมียร์ที่ถูกต้อง เราจะทำการชาร์จต่อ จะเป็นการชาร์จสองครั้ง ออกระหว่างเกมนี่โดนแบนไหม
โดน
โดนแบนแล้วแบบเขาอะ ใครยิงเน็ตวะ อันติคืออะไรไม่รู้อะ แต่จะไปช่วย อะไร มันคืออติอะไร
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแล้วก็ตามส่งให้เขา ไอ้กู้ขี่รถพ่วงไปถึงที่โลซื้ออะไรนะ
เขาไม่ได้ทำให้ค่านั้นนะ
อะไรอ่ะ ค่าอะไร
แค่นี้เดี๋ยวเข้าไปดูในนี้
อ๋อต้องถามเลยกับผมส่งไปในห่อเดียวกันเลย ที่ที่วันนั้นอ่ะวันวันเสาร์ที่
อ๋อ skill W ก็คือการเสียเลือดตัวเอง
มันไม่ได้เลยส่งไปแล้วลูก
เล่นโอ้ห้าตัว เล่นมันเล่นมันเล่นมัน
โอ้โอ้ไม่มีของใจเย็นๆนะจ๊ะ
เล่นมัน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 
เย็นนะจ๊ะ อย่าไปแย่งคีบเลนเขานะ
เลนเขาแตกหมดแล้ว ถ้า
ตอนนั้นมันคีบเลนแครี่อะไปแย่งมันทำไม
ถ้าอยู่ติดกับเพื่อนไว้เดี๋ยวตาย เลนมาแตก
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ไปเอาใบนั้นมาให้มันใบนั้น มันมีใบนั้นด้วย
โอเคเลเวลเก้า เอ้ยเลนล่างแตก
อืม
ทำไมตัวมันเปราะบางอ่ะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
วิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทันเลย เลนบนแตกว่า มันล่อให้เราออกจากป้อมไว้ แล้วมันก็จะเก็บเราทีเดียว
โอ้มัน
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
ฟาร์มฟาร์มไป อืม สวย
ก็ยังอยู่ในสถานะที่พอสู้ได้นะแต่แค่คนหายไปคนหนึ่งอะ โอ้ยทีเดียวดับเลย
ไปสู้ทำไมอ่ะไม่มีของ อืม
ในป่าเมียป่าล่างมีคน
อืม
หนีได้รออะไร
โบ้ไปแล้วทำไมไม่ไปกับพี่โบ้อ่ะลูก ฮะ
หนีรออะไร
ทำไมไม่ไปกับพี่โบ้
Final Flag ทีเดียวตายแล้วอะ
อืม
เกือบตายแล้ว Unstoppable Unstoppable ไม่ไหวเซตไม่ไหว
ไหวมันไหว มันไหวจริง
เราคอยตีคลิปไปเรื่อยๆแล้วกัน
ๆอุ้ย นี่รองเท้ามาโก้ ทำไมไม่ซื้อรองเท้าอ่ะ
เราต้องซื้อ item
แล้วรองเท้าไม่ใช่ item เหรอ
<laughs> รองเท้ามันเป็นอุปกรณ์ ชนิดหนึ่งที่มันไม่ทำ damage จี จี เอ้ยถ้าเราไปดันล่าง เฮ้ย เลนบนแตกไหมเนาะ
โอ้มาช่วยเพื่อนได้แล้ว
ช่วยได้แล้ว เขาพออยู่ได้ไหม อันตีไปกลางวง วิ่งหลบอีก
โอ้ยเหี้ยแพ้หมดหมู่อะ แบบหมดหมู่อะถอยอะ
ถอยไม่ได้ไม่มี skill ไม่เห็นจะแรงเหมือนตอนที่ไอ้แจ้เล่นเลย
เล่นเป็นไง
เล่นยังไงอะ
ตายได้เวลาแบบสามสิบกรัมแล้วดีกว่า